สวัสดีนะครับ สวัสดีกับเราในช่อง พังแม่มูลนำโชคนะครับผม เอ่อวันนี้มีช้างหลุดมาตัวหนึ่งครับผมไม่รู้ว่า ช้างผู้ใดวะ ครับพ่อควานเห็นตั้งแต่นู้นแต่เพื่อนมาบอกเพื่อน ช้างไผมาเอาเด้อ อย่าไปใกล้เขานะเดี๋ยวก็ทำเอา สร้างกับตัวนี้คือจำบ่ได้วะสร้างผู้ใดวะโมเฮ่บ่ หลุดมาตั้งแต่นู้นครับเดินมาตามทุ่งนามัน ไปแล้วสร้างไผละบัดนี้ โซ่ขาดมาครับ หลุดมาครับผม โซ่ขาด เดินลัดทุ่งลัดท่ามาครับผม สร้างหลุดมาปู แต่ว่าสร้างไผวะ สร้างมันหลุด <laughs> ว่าผมเห็นมันย่างมาแต่ท้องหน้าพุ่นแม่ <laughs> คนเลี้ยงวัวก็กลัวครับ ไปแล้วครับผม เอาใกล้ไม่ได้เลย สร้างไผนอกบ้านนี่ ฮะ ลงน้ำไปแล้วครับ อะไรล่ะ ทางไปทางไหนพ่อ ฮะ ทางมันหลุดมาสร้างผู้ใดบ้าง ทางหลุดสร้างหลุดไปมันมันมันไปใส่ ความน้ำละติ ความพ้นติ ครับผม ไปแล้ววะสัน ข้ามน้ำไปทางไหนเนาะ ไม่กล้าเข้าใกล้ครับ ว่าหลุดมาแต่ไกลอยู่ กำลังคึกขนอง ไปใส่ล่ะ ฮะ แอนบ่ หลุดมาครับผมหนุนอยู่กลางน้ำเลยหนุน เจ้าของไปไหนบุ หลุดมาแต่ไกล ปังสร้างสร้าง ปัง มัวดำมันมันลามสร้างอยู่ใส่ ฮะ สร้างมันขาดมากนี่ไหมฮะ สร้างขาดมากนี่ไอ้เกาะ
เดี๋ยวไปไหน
มันมามันขาดมาแต่ม้วนผุนไหม จากบูหูกัน บูบูหูกันมาสร้างผู้ใดกัน
อีแลน
มันลามใส่
ลามอยู่ใต้สะพานเนี่ยล่ะ
เอามันขาดมาแต่พูดผุนมันขาดมาแต่ม้วนผุน
ขาดมันจะไหน
พุ่นมันมาแต่ม้วนผุนแล้วมันย่างมาผุนเพราะอันไปอันนี้
มุ่นบ่
เออ ครับดูครับผม
อยากเล่นน้ำ
มันมาจะไหนบุนี่เขาก็บ่กล้าเข้าใกล้แล้วมันมันห่าวกำลังคึกขนองเลยพุ่นเห็นบ่ เอ้า
ข้าวผู้ใด
เจ้าหูคือกันเอาครอบบ่หูนี่ล่ะ จะมาสร้างผู้ใดบุ ครับหาเจ้าของยังไม่เจอเลยครับนี่มันเป็นสร้างน้อยน้ำจะว่าสร้างบ้านใดบุรุษมาบุ
ไม่ทราบมาตลาดดิ
ฮะ
ไม่ทราบมาตลาดบ่
มันบ่แม่นนะกันว่าไอ้หมูแห่กับผูกอยู่ใต้สะพานมันเป็นสร้างนุ่มๆหน่อยๆ ไปถึงม่องผู้ใดม่อง ยังหาเจ้าของไม่เจอเลยครับผม เราก็ไม่กล้าเข้าใกล้ครับกลัวครับผม กำลังคึกขนองเลย เป็นเพศเมียอยู่ครับผม ถ้าโมเฮจะไม่น่าจะไม่ใช่นะครับ พอดีพ่อควานไปนู่นไปนาครับไปสูบน้ำอยู่ ไม่รู้เดินละตุ้งละท่ามายังไงครับ พูดแล้วพุ่น ไปใส่ละบัดนี้ ขึ้นไม่ได้ก็ขึ้นทางเก่าครับ ว่าเดี๋ยวพอมาสร้างน้อยได้มันหลุดมาจะมาจะไหนบุ แต่ว่าสร้างผู้ใดบ่หูกัน ไปแล้วครับนู่นนู่นเดินรอบฝายเลย อะไรอีก เห็นบ่น้อมจะไปยำขึ้นไปของผู้ใดอีก ว่าที่ไหนอีกเห็นบ่พ่อ สร้างเด้อสร้างหลุดเด้อพ่อ สร้าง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 หลุดมาเลย สร้างก็หลุดมา มองบ่ได้สร้างหลุดมาน่ะแม่ ออกออกออกก่อนออกก่อน จะว่าสร้างผู้ใดบ่ฮู้ได้แม่ นั่นละออกก่อน ออกก่อนออกก่อน นั่นละออกก่อนออกก่อน นั่นละออกก่อน พายเหี้ยหนีก่อน พายเหี้ยหนีก่อน ปล่อยมันมองนั่นน่ะอุ้ย พายเหี้ยหนีก่อนแม่ พายเหี้ยหนีก่อนพายเหี้ยหนีก่อน พายเหี้ยหนีก่อน พายเหี้ยหนีก่อนพายเหี้ยหนีก่อน สร้างมันสมองกันน่ะ ออกมาก่อนเจ้าออกมาก่อน พอ พอ จะพายเหี้ยออกมาก่อน พายพายพายเหี้ยออกมาก่อน โอ้ยห่วงแต่มอง พายเหี้ยออกมาก่อน กันนั่นแหละออกมาก่อน ออกมาก่อนสร้างมันจะมาสร้างผู้ใดบ่ฮู้นี่ไหม บ่ต้องห่วงน้องมองกันน่ะเบิ่งมันมาน่ะมันเล่นน้ำอยู่นี่จักว่าสร้างผู้ใดเฮาบ่ฮู้จักสร้างได้นี่แหม โอ้ยห่วงแต่มองอยู่ ออกมาพายเหี้ยก่อน
ขาดมาจากมูลเนื้อแม่ เจ้าของยังไม่ออกมาเลยครับ
จักว่ามองจักว่าสร้างมันหลุดมาจากไสจักว่าสร้างบ้านใดเท่านั้นล่ะ
พ่อควานยังไม่รู้ว่าเป็นของใครนะครับยังไม่มีเจ้าของมานะครับต้องรอเจ้าของมาก่อนนะครับ
โอ้ย เออนั่นแหละบ่ต้องห่วงมองมาไผ่เหี่ยวกันนะแม่อุ้ย โอ้ยแต่บ่อันนี้กันอยู่ <laughs> เออแกหูไม่ดีด้วยครับผม
ไม่ได้ยินครับ เออหูไม่ค่อยดี
หูหนวกด้วยครับ
ก็ช้างมันก็จะ
เออ
นาทีระทึกใจแล้วทำมองเลยครับเล่นสายของตาแล้วนะครับ
ไม่รู้ทราบว่า เอ้ย
เล่นสายของตาแล้วนะครับ
เออเอาเหี้ยวก่อนนะเอาเหี้ยวก่อนน่ะ
เราก็
มันหมูว่าสร้างไผนี่ล่ะ
เดี๋ยวพ่อควานกำลังจะออกมาหานะครับไม่รู้ว่าเป็นของท่านใดนะครับ เดี๋ยวก็จะเข้ามาแล้ว
โอ้ย เขาสร้างมันต่อออกเจ้าพาเหี้ยวไกลๆก่อน มันหมูว่าสร้างผู้ใดจะมันบ่แม่นสร้างบ้านเฮาหรอวะ โถมันขาดมาเครื่องขานี่แหม
โมเฮ่
หึ
โมเฮ่
แม่นบ่
เนี่ย
คือมันลามสะพาน
พูนมันก็ได้มูน
อยู่ม่วนติ
อืม
โอ้ยว่าซั่นติ
ตุกกากบ่มีคนเห็นติ
มันบอกไปแล้วมันบ่ทันมีคนมาแต่คนอยู่นี่ฮะ
เจอแล้วเจอแล้วนี่โม
สร้างมันกำลังพิษตัวกำลังห่าวนี่แล้วบ่ใคร
แต่ว่าอย่าไปใส่ดูตัวนี้ก็เจอมาแล้วเอ้ย
ใครสิกล้าเข้าใกล้เนาะ เออสร้าง
เจอมาแล้ว
อันละ
เจอมาแล้ว
อืม
ให้มันเล็ดน้ำไม่เมื่ออัน ไม่แห้งก่อน
จากปูมันมาขาดมาแต่ม่วนพุ่นแม่
การกุด
เออนี่แล้วกูไป
อยู่กุดที่วัดนี่
ไปหน้าฮะ
ตาเขียว
ตี
เออกูมุดน้ำอยู่หันน้ำแล่นหาบ้านมัน
โอ้ยกูก็ย่านกูก็แล่นหนีกันแล้ว
เดี๋ยวอันนี้ ให้มันเล่นให้มันอันนี้อิ่มก่อนไหมให้เล่นอิ่ม
ซาเขียว
อิ่มก่อนเออใจเย็นใจเย็นให้เล่นอิ่มก่อน
มันเรียนใส่เหี้ยเรานี่แล้ว
อืม
พี่อาร์ตกำลังไปตามอยู่นะครับ
ให้เล่นอิ่มก่อน
เออ
อย่าไปบีบบังคับมันอย่าไปอันนี้มัน
ควานอาร์ตกำลังไปตามอยู่ ไปตาม
โอ้ยอันนี้
ให้เล่นให้อิ่มก่อน
เจ้าของไปเบิ่งว่าหันเองได้ล่ะเบิ่งแล้วก็มา
กันนั่นแล้วขาดกูก็ว่าจะสร้างลามเห็นแรงมาแต่พุ่น
เออห้อยมาได้หุ่นน่ะกูว่าซาเขียวรุดแล้วว่า วันนั้นปลูกแค่ต้นไม้ไง
ขาโซ่มันขาดขาคงช่วงเร็ว้
โอ
โซ่มันติดมาขามาหน่อยนึงนี่
ติดมาหน่อยเดียว
อืม
ให้มันเล่นอิ่มก่อนให้มันเล่นใจเย็นก่อนให้มันเล่นอิ่มก่อน
เห็นมันหาวอยู่หันนั่นมันแล่นตื่นรถเขาอยู่หันนั่น
อันไหนเราออกไกลๆแต่ไหนมันอันนี้นะบอก
เออ
ออกไกลได้ออกไกลๆ
กับบ่
มันก็ไปนั่งเจ้าของแล้วเหรอติอาจไปนั่งเลย
จากแล้วอาปังไปยังไงนี่
บ่หูเด้อวะ
อาจไปนั่งแล้ว
อย่าไปห่วงมองเพิ่นเล่าแต่ห่วงแต่มองเรามองกูมองกูอยู่
ปัง ปังมึงกล้าเข้าบ่
โอ้ยอย่าเข้าไปใกล้อาปังมัน
อย่าเข้าเด้อ
ว่าอาจเขาไปดอก
อันตรายเด้อ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
อาจบ่ถือกันกับตัวนี้ดอก
อย่าเข้าเด้ออย่าอย่าอันนี้เลยเดี๋ยวค่อยไป
เดี๋ยวว่าเจ้าของเรามาไปได้แล้ว
อันละ
ฮะ
นอนอยู่เฮียนเรานั่นล่ะ
ผู้ใด
อะดอม
มันบ่ฮู้ติโตติ
มันมาแต่อันนี้มันอันนี้มันสร้างมันรถเตอร์มา
เอาเดี๋ยวเข้าไป
อย่าเพิ่มเข้าไปปังให้เจ้าของมาก่อน
แล้ว
ปังอย่าไปนี่มันล่อมัน
ฮะ
มอง
ปล่อยมันก่อนมันกำลังหาวอยู่นั่น
เออ อย่าไปล่ออันนี้มัน
ออกมาผู้ไรออกมา
ออกบอกแล้วออกก่อนได้ไหม
อะดอมดิ เจ้าของเรา
ผู้ใดไปผูกแต่ตะกี้มันอยู่ใต้สะพานแม่นติ
บ่ไม่ผูมุ่น
อยู่ตลอด
บ่นั่นล่ะ
ผู้เรียน
ไงล่ะ
ซุมือแม่
ขาด
เออสมมุติอยู่ใต้สะพาน
อยู่ตลอดเนี่ยกูออกมาเอาสั่งหายไปไหนกู
มันกำลังหลุด โอ้ยเฮาไปพุ่นมาแล้วละมาใส่เฮากะย่านแล้วเนาะ ก็จำก็บ่อันนี้แล้ว
พี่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  ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
มันขึ้นไปหาเพี้ยวแล้วมันขึ้นไปแล้วมันออกลงมานี่ขึ้น มันไปมาแล้ว มันไปหาเมียเพี้ยวมาล่ะ
ครับมาแล้วครับมาแล้วครับน้องโมเฮ
ไผที่จับได้เนาะบัดนี้เจ้าของบ่อยู่จักคน มันขาดสู่มาขาดขาดสู่ข้าขามาน่ะ
นี่นะครับช้าง
ก็อยู่ในช่วงกำลัง <laughs> คึกคะนองครับ
ไม่มีใครกล้าเอาเลยนะ
เจ้าของไม่อยู่ครับเจ้าของ ไปต่อประกันอยู่ ช้างกำลัง
ไม่มีใครกล้าเอาเลยครับแม่นี่
ช้างมันผิดตัวอยู่ก็เข้าใกล้ยังไม่ได้ครับผม
นี่ก็ ตัวนี้ก็อันตรายนะแม่น้องโมเฮนี่ถ้าไม่มีควานก็อันตรายมากๆเลยนะครับ
ครับ
ถ้าไม่มีควานก็อย่าดื้อมากนะตัวนี้
มันติดวนอยู่นี่ก็หมุนหมุนไปหมุนมาอยู่นี่
โมเฮ
เอาขึ้นรอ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 เอาขึ้นโคกมาเบิ่ง กันอยู่ในน้ำนี่ให้ตาหาวดีแล้ว
ปล่อยเร็ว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 มาเร็ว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 
เอ้ย เอ้ยพุ่น ไผสิกล้าเข้าใกล้เนาะ พุ่นขาดย่างลัดทุ่งลัดทางมาพุ่นแล้ว
ลงน้ำด้วยกันโมเฮโมเฮขึ้นมาเร็วเร็วเร็ว
โอ้ จับได้บ่บัดนี้ไปแล้วบัดนี้
มองไปนอกตอนนั้น
มองไปเนาะสร้างติดมองอีกแล้วบัดนี้อย่าไปใกล้มันได้สร้างกำลังหาวนี่ห้ามห้ามเข้าใกล้เลยนี่
เอาอีแหลนมาแล้วเออเอาเกี่ยวมาต่อแล้ว
โอ้ยอีใดก็อำเภอแล้วไล่ขึ้นโคกก่อน
แล้วคือโคมันไปเลยเลยนี่
เออนั่นล่ะมันเลียนลู่ลู่ลู่มาแต่พูดแล้วนี่ลูก
ไปเฮียนหมดละ
เออมันเข้าบ้านมึงซั่น บ่เข้าสำนักกลับไปกลับมาควมไปแล้วฮอดพูดแล้วกลับมาคืนอีก
มองผู้ใดล่ะยวน
จักแล้วจะมองไปเป็นมองไปแล้ว
พ่ออยู่ของเพิ่นนั่นแหละ ขายขาดหมดแล้วแม่ <laughs> ตาก็ยังก็บ่นว่าขายขาดหมดแล้วขาดหมดแล้ว
โอ้ไม่รู้จะจับได้ตอนไหนครับนี่
ซุ่มเขามาไกลๆจะได้ซุ่ม
เจ้า เจ้าของก็ไม่อยู่ด้วย
อ่า
เราก็ไม่กล้าเข้าใกล้ด้วยครับผมอันตรายมากๆนู่นติดมองติดแหไปละพูน เออ มองผ่านตัวเลยบ่นี่
หาลุงเกี่ยวคือบ่พอลุงเกี่ยววะลุงเกี่ยวไปไหน
ไปน้ำอีกเบิ้งไปน้ำอีกเบิ้ง
โอ้ใส่ไปน้ำมึง
ติดมองไปที่ถือแสดนไปบ่นี่ เอา เอาเด้อเอาเด้อสร้างรถเด้อทั้งพุ่นเด้อ พูดสร้างรถสร้างรถออกก่อน เออเออสร้างเอาบ่ได้แล้วออกไปไกล สร้างมันหลุด เออสร้างมันหลุด ออกก่อนได้ไหมคะลอตเตอรี่เอ้ย